เอาละครับกราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับ วันนี้เราจะไปเล่นผีคนคุกที่น่ากลัวที่สุด หรือเปล่าจะเป็นยังไงไปรับชมกันได้เลยนะครับ โอ้กดมาก็เจอยูริสามคนกับยามคนนึง อะไรครับเนี่ย แล้วหน้าผมจะไม่ขาวได้อย่างไร เอาละครับ ก็มาในแมปหนองน้ำนะครับ เปิดมาผมก็เดินหาเอ้ยขึ้นทางไหนวะเนี่ย อ๋อทางนั้น อ่ากำลังไปครับ หาพังประตูก่อนเลยครับทุกคน ตรงนี้ไม่กล่องด้วยนะ อืมถีบมันเข้าไป ถีบมันเข้าไป อืม ใช้ระเบิดเกาะไปเลย จะได้พังประตูไวๆ โอ้ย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  โอ้ยมีการวิ่งมาหาด้วย อืมทุบไปที เอาแต่ไม่โดนนะครับ ทุบไปอีกทีหนึ่งเอาเอาโดน โดน อืมเจ็บไปครับ เมื่อกี้ถ่ายรูปแต่ถ่ายรูปพี่ไปโดนเหรอครับน้องๆ โอ้ย โอ้โห ตาขาว ตาฝ้า ตามัว อืม น้องๆหายไปไหนกันหมดแล้วครับ ขอพังตู้ก่อนเลยละ อืม อุ้ยอุ้ยมาย่องย่องมองมองนี่ไงย่องย่องมองมองย่องย่องมองมองเขาตู้ทุบไปก่อน อืมติดสตาร์ททุบอีกทีอืมติดเลือดหนึ่งแล้วครับน้อง โดนทุบอีกตาอีกตายนะครับลุงยามวิ่งไปไหนครับลุงยามย่องย่องมองมองทุบไปทีหนึ่งโดนด้วยนะ damage มันแรงมากเลยนะคนคุกอะถ้าทุบโดนแต่มันทุบโดนยากนะครับเนี่ยมันตีไม่ค่อยโดน แต่มันจะตีเป็นอ่ามันจะตีกระจายนะครับทุกคน อุ้ยตรงนั้นมีการปักปักธูปแล้ว อืมไปอีกสักทีหนึ่งคุณยาม คุณยามจะตายแล้วนะครับโดนอีกทีโดนดึงนี่คือตายเลยนะ นี่ก็เลงเลงเลงฮุบอืมสั้นเกินไปผมลืมไปว่ามันสั้นเกินไป หาคนอื่นดีกว่า อืมแถวนี้ไหมเฟดหาแล้วครับ ทุบไปทีหนึ่งโดนด้วยนะ ตายยูริเมื่อกี้หนีไปไหนมาอยู่ๆก็วิ่งมาถ่ายรูปพี่เฉยเลยอะครับน้อง เกียร์ยามนี่มันติดเลือดหนึ่งแล้วนะเดี๋ยวเราหาก่อนทุบตู้ไปก่อนแล้วกัน ถีบตู้ถีบตู้อือ มันอยู่ไหนวะ ถีบประตูไปก่อนทำไมมันยังไม่มาเปิดประตูกันเลยอุ้ยทำพิธีตรงโอ่งด้วยถ้าเวลาเขาจู๊กนี่เขาอาจจะโดนเราตีฟรีได้นะครับเนี่ย แนะนำผู้เล่นใหม่อย่าไปทำพิธีตรงโอ่งนะถ้าเป็นไปได้นะครับ อืมอยู่ไหนนะ อุ้ย อือมันแอบแล้วเราดึงไม่โดนโอ้โดนเติมตีฟรีอีก โหมาถึงวิญญาณเพื่อนด้วยนี่ไงทุบทุบยืนมองมองนั่งนั่งมองมองเออเอออะไรครับคุณยาม เมื่อกี้ระยะมันสั้นเกินไปนะทุกคน มามามา อุ้ยอุ้ยอุ้ยมีสวนมีสวนนี่ไงนี่ไงตีเผื่อไปก่อนอุ้ย มานี่ดิ ไปไหนครับคุณยาม ขอดึง อืมไม่โดน ทุบไปก่อน ทุบไปก่อน ไม่โดนเหมือนกัน โอ้โห ทุบ ทุบอะไรของผมครับเนี่ย ตามก่อน อุ้ย โอ้โห หน้าขาวอีกแล้ว อีนางยูริ ยามันเหลือทีเดียวนะครับ จะตายแล้ว ยังไม่ไปฮิวมา โอ้โห ชุบเพื่อนมาละ ทุบไปก่อน ออกมาจะได้ติดตัน เอ้า ไม่ติดตัน เอ้า อ๋อ ติดแล้ว ทุบอีกที เจ็บครับ เจ็บ นี่ อุ้ย มีแอบมาถ่ายรูปด้วย โอ้โห support กันเต็มที่ นี่นี่นี่อุ้ย แอบดึงกัน อุ้ย โอ้โห ตรงนี้ดึงไม่ได้ hitbox มันติดครับทุกคน อืม อุ้ย มาดักหวดผมเหรอ นี่นี่นี่ สวยนะครับ สวยนะครับ อุ้ย ข้างหน้า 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 มีคนพันสายสิญจน์อยู่ อุ้ย ติด ตรงนี้ไปไม่ได้ลืมไป สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณยาม คุณยามไปฮิวมาแล้วเหรอ นี่ทุบไปอีกที ทุบ อืมโอ้โห เมื่อกี้ผมน่าจะทุบอีกทีหนึ่งให้มันโดน damage เลยนะ ผมเดินไปเพื่อทำให้เหมือนแบบให้มันโดนชัวร์ๆแต่มันไม่โดนเลย พิธีตรงโอ่งนี้ยังไม่มีใครกล้าสวด มันอันตรายเกินไปนะครับ อย่างที่ผมบอกอะ มันโดนโซนง่ายครับ แล้วคนจะจูโอ่งไม่ได้ ตรงนี้ดึงได้ไหม มันดึงไม่ได้นะครับ เพราะว่าเมื่อกี้เราลองดึง hitbox มัน มันระยะมันก็ไม่ได้ไกลขนาดนั้น เฟด ดึงไม่ได้ว่ะเขาขยับ อุ๊ย โอ้ยหน้าขาวอีกแล้ว ทุบไปก่อน นี่ สายสิญจน์กดโล่กันออกมาแล้ว มานี่ดิ อีนางยูริ นี่ทุบไปก่อน อุ้ย มันสวน มันสวน ทำนาทำไร่ชาวสวน อุ้ย ถ่ายรูป ถ่ายรูป เป็นเซเลบเหรอครับ เป็นเซเลบเหรอ ปาปาลัสซี่ ไม่ใช่เซเลบ อยู่นี่หรือเปล่า โอ๊ย ไม่มี อุ้ย โอ๊ย หน้าขาวอีกแล้ว อืม อ่า อยู่นั่นเองน้องๆ หนูๆ ที่น่ารักทุกคน ออกเฟดดึก ทุบ อืม โอ้โห โดนเต็มเต็ม ขอทุบอีกสักทีได้ไหมโอ้ระเบิดไปก่อน อุ๊ยอุ๊ยไม่แอบถ่ายรูป แต่ผมโยกอยู่พอดีเลย เมื่อกี้เลยไม่โดนฟุกนะ ฟุกนะ นี่ไปดักไปไปดักเขาข้างล่าง ออกเฟสเลยครับ ทุบ อ้าว ไม่โดน ไม่โดนได้ยังไง ดึงมา อืมโดนยัง โดนยัง โดนยังครับน้อง อุ๊ยอุ๊ยพี่ปาน้ำมนต์ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ดีนะไม่มีข้าวสารเสกมาด้วย นี่ โอ้ย ขาวอีกแล้ว ทุบไปอีกที เผื่อโดน โอ้โห ไม่โดนอะไรเลย โหมีการแจ้งเตือนจากทางขวานะครับเราเฟดไปก่อนเลยครับ อืมไม่ไล่คนเดียวแล้วครับไปไปโซนพิธีเดี๋ยวครับเนี่ยครับมันมันมันโดนง่ายนะครับตรงเนี้ย อย่างที่ผมบอกอะตรงพิธีตรงโอ่งคือมันปั่นยากมากเลยครับ สวดสวดยากคุณผิดติดเดดบายมา โอ้ยโอ้ยโอ้ย ยามจะจุกเด็กไม่ได้จุกเด็กไปคือตายนะครับมันโดดลงไปคือตายนี่ไงโอ้โหมีน้องยูริมาดูการตายของยามด้วย อะไรเนี่ย อ๋อมารอเก็บวิญญาณเหรอ น้องยูริอยู่ไหนนั่นไง นั่นไงนั่นไง ใช่หรือเปล่าถีบตู้ไปก่อนครับเคลียร์เคลียร์ objective นี่ระเบิดบะแมงไป อยู่ไหนวะน้องยูริอยู่ไหนวะ อืมอยู่นี่หรือเปล่าโอ้โหนี่ไงโอ้โหตีดักโอ้โหตีดักไม่โดนเอ้ามันก็ถ่ายรูปไม่โดนเหมือนกันต่างคนดึง ทุบไปทีต่างคนต่างไม่โดน แต่ผมโดนนะครับ ฮุกโดน ถ้าตัวมันตัวฮุกเนี่ยถ้าถ้าไม่นิ่งๆจริงหรือว่าไม่ไม่ไม่แบบระยะกลางๆจริงๆอ่ะมันจะฮุกไม่ค่อยโดนเลยแล้วบางที hitbox เราต้องศึกษาเลยนะว่าเออ มัน hitbox ตรงนี้มันผ่านได้ไหมต้องใช้ความชำนาญในการเล่นนะครับอันนี้ผม ผมเล่นได้ครั้งที่สามเองมั้งครับ รอครับรอ นี่รอเห็นออร่าไปครับ ปุ๊บดึงโอ้โห อันนี้น่าจะไกลไปนะครับ ไป ออกล่าไอ้พวก ปาปาลาซี่ จากประเทศไทยเลยแหละ ทุบอืมวุดโอ่งวุดโอ่งโหครับดักโอ่งครับดักโอ่งไม่ดักละ น่าจะตามไปได้นี่มีคนชุบทุบไปทีทุบอืมเจ็บไหมล่ะครับคุณยูริโหเจ็บสองแล้วครับ ยามก็นี่ไงโดนทุบอืมแล้วก็ล่วงไปเรียบร้อยตายครับตาย โดน damage จากการฮุกแล้วก็ทุบแล้วก็โดดไปอีกรอบหนึ่ง เท่ากับว่าโดน damage จากการกระโดดสองทีก็ตายพอดีเลย
Wow.
เรียบร้อยยาม ยามอย่างซวยเลย นี่ครับดักหน้าโอ้โหไม่ถึงไม่ถึง ติดตัวแดงทุบไปโอ้โหไม่หันกลับมาถ่ายรูปวิ่งไปดีๆก็รอดอยู่แล้วนี่ไงนี่ไง มาครับเหลือน้องยูริอีกสองคน ไปครับไปครับ ไม่ไม่มีคนสวดเฮ้ยนั่นไงน้องยูริ โอ้ยโอ้ยโอ้ยมีการปิดประตูถีบประตูไปก่อนครับพังไปเลยครับ นี่ไงนี่ไงทุบทุบเผื่ออุ้ยโอ้ย โอ้ย นี่ไงคนคุกคนคุกไม่ดื้อนะครับ ทุบไปทีสตันทุบไปที เออโดนสักทีนึง มามามา ปวดจังเลย คนคุกไม่ได้ดื้อนะครับ เฮ้ยฮุก นี่ไงโมเดลสวดไม่ดูหน้าดูหลัง นี่ต่อยท้องอืมอืมปาทิ้งด้วยโกรธโกรธเกี้ยวกราด นะครับอีกคนหนึ่งคนสุดท้าย อยู่ไหนครับคนสุดท้ายอยู่แถวนี้หรือเปล่าน่าจะอยู่แถวนี้แหละครับทุกคน เฟดหาโอ้โหโอ้โหมารออยู่ข้างหน้า โอ้ยวิ่งวิ่งโอ้โหดุกดิกดุกดิกทุบไปก่อนทุบไปก่อน รอฮุกครับรอฮุก ทุบทุบนี่ยึกยักนี่ทุบไปก่อน ทุบอีกสักทีโอ้โหนี่ไงการฆ่าแบบไม่เห็นตัว
ว้าว
อือหือกอดไปทีนึง น้องยูริจะรักพี่ชายคนนี้ไหม มานี่ไงโอ้โหทุบจับทุบกระทืบซ้ำ โอ้อาจจะน่ากลัวไปหน่อยนะครับ โอเคครับ สำหรับสุดท้ายนี้ขอบคุณที่เข้ามารับชมด้วยนะครับขอบคุณมากครับ